สวัสดีค่ะ ชื่อบิวนะคะ วันนี้มาดูดไขมันต้นขาที่สยามลอฟท์คลินิกค่ะ
เหตุผลที่เลือกมาดูดไขมันที่นี่เพราะอะไรคะ
ค่ะเหตุผลที่เข้ามาดูดไขมันที่นี่นะคะ คือหนึ่งเลยค่ะ พี่ๆพนักงานทุกคนน่ารักมากต้อนรับเป็นกันเองนะคะแล้วก็คลินิกสะอาดค่อนข้างได้มาตรฐานนะคะ แล้วก็ดูรีวิวมารีวิวทุกรีวิวเลยนะคะ ค่อนข้างเห็นผลชัดเจน มีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน ก็เลยตัดสินใจมาที่สยามลอฟท์คลินิกค่ะ แล้วก็เดี๋ยวบิวจะเข้าไปทำแล้ว ส่วนจะเป็นยังไงค่อยมาติดตามผลกันนะคะ วันนี้บิวก็จะมารีวิวการดูดไขมันขาด้านในที่สยามลอฟท์คลินิกนะคะ ตอนนี้ดูดไปได้แล้ว3 อาทิตย์นะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าใส่กางเกงได้ง่ายขึ้น รู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ
โอ้โห หุ่นนางแบบมากๆเลย ตรงไหนคะ ดูดไปขาในด้านบนเนาะ
นี่ดู ใช่ค่ะ รู้สึกว่าใส่เสื้อผ้าสวยขึ้น
<laughs> แล้วเจ็บไหมตอนที่ดูด
ไม่เจ็บเลยค่ะ ชิลมากตั้งแต่วันแรก ตั้งแต่เดินออกมาคือชิลมาก ไม่รู้สึกอะไรเลย
ได้ข่าวขับรถ กลับบ้านเลย
ใช่ค่ะขับรถกลับบ้านเลย
จังหวัดอะไร
อยู่เมืองกาญค่ะ
อ๋อ หลังจากที่ดูดไขมันไปแล้ว ดูแลตัวเองยากไหม
ไม่ค่ะทำวันแรกใช่ไหมวันรุ่งขึ้นหนูก็ลุกขึ้นมาทำงานได้ตามปกติเลย
ก็คือตอนนี้เล็กลง happy ไหมคะ
happy ค่ะ จากที่มันแบบว่าเบียดเบียดมันก็ ไม่เบียดแล้ว <laughs> ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็แนะนำที่สยามลอฟท์คลินิกเลยค่ะ พี่ๆเป็นกันเองน่ารักมาก แล้วก็คุณหมอใจดีให้ความรู้แน่นมากเลยค่ะ
โอเค บ๊ายบาย อ่ะหมุนอีกหนึ่งรอบ